หลวงพ่อทรัพย์เกจิที่ถูกลืม หลวงพ่อทรัพย์เกจิที่ถูกลืม หลวงพ่อทรัพย์วัดใหม่ปากบาง เป็นลูกศิษย์สมเด็จโตวัดระฆังที่ถูกคนลืมเลือน ในบรรดาลูกศิษย์สมเด็จโต ส่วนใหญ่ล้วนมีชื่อเสียงโด่งดัง เช่นสมเด็จพระพุทธบาทปิลัน หลวงปู่ภูวัดอินทร์ สมเด็จฤทธิ์วัดอรุณ หลวงปู่อ้นวัดบางจาก สมเด็จเจริญวัดระฆัง แต่ละองค์ล้วนแต่โด่งดัง ถึงกับว่ากันว่า หาพระสมเด็จของสมเด็จโตไม่ได้ ให้หาของลูกศิษย์เหล่านี้แทน แต่กับหลวงพ่อทรัพย์กลับไม่ค่อยกล่าวถึง ทั้งที่พระที่ท่านสร้าง คนเก่าแก่แถววัดล้วนเล่ากันว่า สมเด็จโตได้ร่วมปลุกเสกด้วย ดังประวัติดังนี้ หลวงปู่ทรัพย์ เจ้าอาวาสวัดใหม่ปากบาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และคุ้นเคยกับหลวงปู่ภู และสมเด็จพระพุทธบาทปิลัน ชาววัดปากบางรุ่นเก่าเล่าสืบกันมาว่า จู่ๆก็มีพระเถระผู้ใหญ่ รูปร่างมีสง่ากับสามเณร โดยสารมาทางเรือ มาจำวัดอยู่กับหลวงพ่อทรัพย์เจ้าอาวาส หลวงพ่อทรัพย์มีความยำเกรงในพระเถระองค์นี้มาก และเรียกติดปากว่า เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และเชื่อกันว่า หลวงปู่ทรัพย์ได้รับส่วนแบ่งผงวิเศษห้าประการ จากท่านเจ้าประคุณสมเด็จมาด้วยส่วนหนึ่ง ในการสร้างพระผงวัดใหม่ปากบาง หลวงปู่ทรัพย์ได้นำผงที่เก็บไว้มาผสมกับผงที่หลวงปู่ได้ลงไว้เอง แล้วกดพิมพ์ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่ชาวบ้านแกะขึ้น การพบพระมีการลักขุดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา คนร้ายได้พระไปบางส่วน พระส่วนใหญ่ทางวัดได้เก็บไว้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ทางวัดมีการเปิดกรุ โดยรื้อพระเจดีย์ที่เป็นตัวกรุออก เพราะไม่อาจซ่อมแซมได้อีก พระกรุนี้เหนือฟ้าม มีกรวดทรายมากบ้าง น้อยบ้าง เนื่องจากบางส่วนอยู่ในที่สูง บางส่วนอยู่ในที่ต่ำ บริเวณฐานพระเจดีย์ พุทธคุณพระกรุนี้ โดดเด่นทางด้านแคล้วคลาด และมีเมตตาสูงมาก เฉกเช่นเดียวกับอานุภาพแห่งพระสมเด็จวัดระฆัง เรื่องอุบัติเหตุนั้นแน่นอนมาก หลวงพ่อทรัพย์วัดใหม่ปากบาง ลูกศิษย์สมเด็จโตวัดระฆัง ที่ถูกคนลืมเลือน